เราจะอยู่ ดูแลหัวใจผู้คน ที่สับสน เปลี่ยวเหงาโศกเศร้าเดียวดาย วันพันผ่าน เธอนั้นไม่มีใคร แต่ใน วันนี้มีฉันเฝ้ารอ รอเธออยู่ เพื่อคอยรับรู้เรื่องราว เพื่อบรรเทา เหน็บหนาวปวดร้าวอุรา ขอเพียงเธอ แค่กดเบอร์โทรมา ด้วยศรัทธา คุณค่าในตัวของเธอ สัญญาว่าจะไม่แคร์ แม้ เธอเป็นคนเช่นไร ไม่ต้องรับรู้ ว่าตัวฉันนั้นเป็นใคร
ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ขอจงเชื่อใจ
นานาสาระจาก
ในความดีให้กัน
สมาริตันเจียงใหม่นะครับ วันนี้ ก็เป็นวันแรกนะครับที่รายการของเราได้กลับมาแหมเตื้อหนึ่ง
แล้ววันหนึ่ง เธอผ่านพ้นทุกภัย
นะครับก็หลังจากที่มีการพักออกอากาศไป1 ปีนะครับ1 ปีนี้ก็เหมือนนักแก่นะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภา 2557 นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ครบ1 ปีกว่าๆนะครับ เดือนนี้เดือนที่ 7 แล้วนะครับ ก็คือ วันนี้ตรงกับวันที่ 4 กรกฎาคม 2558 นะครับ ครับก็ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ทุกอย่างเหมือนเดิมเพิ่มเติมนิดหน่อยนะฮะ ก็คือว่ารายการของเรานั้นนอกจากจะออกอากาศทางวิทยุแล้วนะครับ ก็ยัง เรียกว่าปล่อยภาพและเสียงทางสื่อสังคมออนไลน์ <laughs> เอาไปฝากไว้ YouTube นะครับ แล้วก็ลิงก์ไปในที่ต่างๆนะครับ ฝากไปใน LINE พ่องไป Facebook นะในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ก็เป็นแห่งช่องทางหนึ่งนะครับ ครับก็เป็นไปตามยุคตามสมัยนะครับ แต่ว่าจะใดก็แล้วแต่นั้นสมาริตันเชียงใหม่ของเรายังเหมือนเดิมนะครับ ยังเป็นองค์กรที่มีเป้าหมายชัดเจนก็คือ ช่วยเหลือผู้ทุกข์นะครับ เพื่อบริการการปรึกษา ผ่านทางโทรศัพท์นะครับ ก็เป็นองค์กรที่เรียกว่าเป็นสากลนะครับ ในเชียงใหม่ในเมืองไทยเรามี2ที่ก็คือมีที่เชียงใหม่กับที่กรุงเทพนะครับ ครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ใกล้จะเปิดเทอมนะครับ มหาวิทยาลัยหรือว่าสถาบันอุดมศึกษาก็ จะเปิดเทอมประมาณต้นเดือนสิงหานะครับแต่ว่าระดับสพฐ.หรือว่าประถมมัธยมเปิดไปละนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างการ ที่จะมีการเปิดเทอมให้สอดคล้องกับอาเซียนโลกหรือว่าสากลนะครับ มีการปรับมาปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีแรกที่มหาวิทยาลัยเปิดเดือนสิงหานะปกติมิถุนาเปิดนะเปิดใกล้ๆหรือว่าหลังจาก ประถมมัธยมเปิดไปหน่อยหนึ่งแต่ว่าปีนี้นะฮะ ก็ เป็นปีที่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับปีที่แล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยเปิดมัธยมประถมบอกเปิดก่อนนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปถ้าหากว่าสภาพการเป็นอีก็ยุ่งเหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่าเราอ่อนจบมัธยมแล้วจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะสอบเข้าแล้วนะครับแต่ว่ากว่าจะเปิดเทอมแห่งกรรมโอ้เดือนสิงหาแล้ว จะมีเวลาเหลือนักขนาดเลยนะครับหมายความว่าต่อไปเป็นอย่างนี้ได้พ่องนะครับอาจจะมีการปิกเหมือนเก่าก็หาก็ยังหมอเตือนะครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เหมือนที่ว่านะครับ ฝนก็เริ่มหนักขึ้นนะครับอากาศก็เย็นลงนะแต่ว่าบัดแน่บางวันก็ร้อนขนาด <laughs> เป็นไปตามเหตุปัจจัยนะครับภาวะโลกร้อนเป็นว่าจะอันนะครับครับสกรรมปากันในช่วงต่อไปกับรายการนานาสาระจาก Samaritans เชียงใหม่ครับ
ยามเมื่ออยู่ในวัยเรียน เราภาคเพียรให้สมใจ ก่อนจะห่างจากกันไป เทอมสุดท้ายแล้วนะพวกเรา สุขเราสุขในดวงใจ มีทุกใดเราช่วยกัน อุปสรรคเราฝ่าฟัน เราขยันและหมั่นเพียร ใครมีนัดก็แอบมายิ้มและมองเมอ คงคิดถึงเธออยู่ใช่ไหม พออาจารย์ถามนิยามว่าไง หนูนัดเขาใต้สะพานลอย ยามเมื่ออยู่ในวัยเรียน เราภาคเพียรให้สมใจ ก่อนจะห่างจากกันไป เทอมสุดท้ายแล้วนะพวกเรา สุขเราสุขในดวงใจ มีทุกใดเราช่วยกัน อุปสรรคเราฝ่าฟัน เราขยันและหมั่นเพียร กินอิ่มแล้วเราก็ไม่แคล้วที่จะหลับ อาจารย์จับยืนกลางขา คนกำลังฝัน ไม่ทันเต็มตา ต้องตื่นขึ้นมานั่งเรียน ยามเมื่ออยู่ในวัยเรียน เราภาคเพียรให้สมใจ ก่อนจะห่างจากกันไป เทอมสุดท้ายแล้วนะพวกเรา สุขเราสุขในดวงใจ มีทุกใดเราช่วยกัน อุปสรรคเราฝ่าฟัน เราขยันและหมั่นเพียร อาจารย์กำลังสอนต้องบอกให้สอนเบาๆหน่อย ต้องให้หนูคอยบอกเสมอ อาจารย์สงสั ทำไมล่ะเธอ ก็หนูละเมอไม่เห็นหรือไง ยามมาอยู่ในวัยเรียน เราก็เพียรให้สมใจ ก่อนจะห่างจากกันไป เทอมสุดท้ายแล้วนะพวกเรา สุขเราสุขในดวงใจ มีทุกใดเราช่วยกัน อุปสรรคเราฝ่าฟัน เราขยันและหมั่นเพียร เราคงคิดถึงวันที่เรานั้นต้องลาจาก ขอเอ่ยปากจากดวงใจ ไกลกันเพียงไหน ก็ไม่เป็นไร ห่างแค่กายใจผูกพัน เราคงคิดถึงวันที่เรานั้นต้องลาจาก ขอเอ่ยปากจากดวงใจ ไกลกันเพียงไหน ก็ไม่เป็นไร ห่างแค่กายใจผูกพัน ยามเมื่ออยู่ในวัยเรียน เราก็เพียรให้สมใจ ก่อนจะห่างจากกันไป เทอมสุดท้ายแล้วนะพวกเรา สุขเราสุขในดวงใจ มีทุกใดเราช่วยกัน อุปสรรคเราฝ่าฟัน เราขยันและหมั่นเพียร เราคงคิดถึงวันที่เรานั้นต้องลาจาก ขอเอ่ยปากจากดวงใจ ไกลกันเพียงไหน ก็ไม่เป็นไร ห่างแค่กายใจผูกพัน ยามเมื่ออยู่ในวัยเรียน เราก็เพียรให้สมใจ ก่อนจะห่างจากกันไป เทอมสุดท้ายแล้วนะพวกเรา สุขเราสุขในดวงใจ มีทุกใดเราช่วยกัน อุปสรรคเราฝ่าฟัน เราขยันและหมั่นเพียร
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หากคุณรู้สึกไม่สบายใจ สับสน ท้อแท้ หาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้ หรือไม่รู้จะปรึกษาใคร
Samaritans ยินดีเป็นเพื่อนคุณค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่าย และไม่เกี่ยวข้องกับองค์กรศาสนา ข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
หยุดคิดสักนิด โทรมาหาเราก่อนที่ 053 225 977 หรือ 053 225 978 ทุกวันเว้นวันศุกร์และวันอาทิตย์ เวลา 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม อีกทางเลือกหนึ่งที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณ
เฮ้อ สอบตก อกหัก ผิดหวัง น้ำมันก็ซ้ำมาแปง แฟนทิ้ง พ่อด่า แม่ก็บ่น ก้นขวิด ติดยา บ่กล้าจะบอกไผ เมื่อคุณเป็นแบบนี้คุณจะเยียะจะใดดี
ทุกเสียงทุกสายที่มีปัญหา โทรมาคุยกับเราสิคะ เพียงคุณกดมาที่ 053225977 หรือ 053225978 ทุกวันเว้นวันศุกร์และวันอาทิตย์ เวลา 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม Samaritans เชียงใหม่ อีกทางเลือกหนึ่งที่พร้อมจะเป็นเพื่อนคุณค่ะ
คุณกำลังฟังรายการ นานาสาระจากสมาริตันเชียงใหม่ นำเสนอสาระเกี่ยว ครับก็ฟังจบไป <laughs> นะครับเป็นเพลงในอดีตนะครับหลายคนที่ถ้าดูทาง YouTube นะผมก็พยายาม ไปเปิด YouTube นะฮะเพลงสมัยเก่านะครับ ก็ม่วนดีนะครับสาวสาวสาวไว้แล้วในวัยเรียนนะครับก็ตะกี้อู้ถึงเรื่องเปิดเทอมก็เลยเปิดเพลงนี้นะครับ ถ้าท่านที่ดูทาง YouTube นะฮะ ก็คงจะหันว่าโอ้ ม่วน <laughs> สมัยนั้นนะฮะสาวสาวสาวนี่จะฮ้องว่าเป็นวงที่ ดังที่สุดก็ว่าได้นะในสมัยนั้นนะครับในวัยรุ่นนะครับ
ใจเราช่วยกัน อุปสรรคเราฝ่าฟัน เราขยันและหมั่นเพียร
พอแล้วกันนะฮะ <laughs> ครับก็
อาจารย์กำลังสอนต้องบอกให้
ท่านที่ มีเครื่องมือสื่อสารมาเดียวสะดวกนะครับสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตมือถือ โน้ตบุ๊ก PC ได้หมดนะครับก็เปิดเอาเองนะครับจัดรายการมาเดียวก็สะดวกครับเพราะว่า สามารถจะหา ข้อมูลจะหาเสียงเพลงหาภาพอย่างได้สบายนะครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ รายการนานาสาระจากสมาริตันเชียงใหม่ของเราก็ คงจะพยายามนำเอาสาระเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ครับช่วงนี้เป็นช่วง ใกล้จะเข้าพรรษาแล้วนะครับประมาณปลายเดือนนะครับถ้าจำไม่ผิด วันที่30กรกฎาคม เป็นวันอาสาฬหบูชานะครับแล้วก็วันที่1นะฮะวันที่30กับวันที่31นะฮะ31ก็เป็นวันเข้าพรรษานะครับ เข้าพรรษาก็คือช่วงที่ฝนจะหนักนะครับ แต่ว่าจะใดก็แล้วแต่ปีนี้นั้นหลายท่านติดตามข่าวสารคงจะหันว่าโอ้นะฮะบ้านเมืองมันจะใดนะแห้งแล้งแต่ว่านะครับเขื่อนหลายเขื่อนระดับน้ำต่ำในรอบ30ปี40ปีหรือตั้งแต่เป็นเขื่อนมายังมาต่ำอี้อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นน่าเป็นห่วงนะครับ โดยเฉพาะยิ่งท่านที่อยู่ทางด้านภาคกลางเนาะ ทางเฮายังแควนอย่างเชียงใหม่นี่มีเขื่อน เขื่อนแม่กวงเนาะ เขื่อนแม่กวงอุดมธาราแล้วก็เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน เป็นแหล่งน้ำที่เก็บกักน้ำแล้วก็ทำให้คนเชียงใหม่หรือคนที่อยู่ใต้เขื่อนเนี่ยนะฮะตั้งแต่เชียงใหม่ลงไปใกล้ๆนี่ก็ ยังมีน้ำใช้ได้อยู่นะครับ เปิดก่อนฟังผู้เกี่ยวข้องเพิ่นรายงานว่าเชียงใหม่โชคดีเนาะนะฮะถ้าเกิดสมมติบ่มีฝนบ่มีน้ำเลยเนี่ยน้ำที่เก็บไว้เนี่ยใช้ได้เป็นปีนะมันใช้ได้ถึงสิ้นปีใช้ได้ประมาณ6เดือนนะครับก็เป็นโชคดีนะครับแต่ว่าทางลุ่มทางกรุงเทพทางภาคกลางเพิ่นถ้ามีฝนตกเพิ่มเนี่ยเพิ่นบอกว่าใช้ได้แค่ประมาณ30วันนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ช่วงนี้นั้นทางผู้เกี่ยวข้องก็พยายามช่วยเหลือนะครับเช่นทำฝนเทียมนะฮะ ขุดน้ำบาดาลพ่องอย่างพ่องแต่ก็มีผลกระทบเนาะ <laughs> น้ำบาดาลขุดนักเข้าดินมันก็ทรุดนะครับเนาะ เหมือนทางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะฮะหรือแม่น้ำอย่างก็แล้วแต่ถ้าเกิดน้ำระดับน้ำมันลดนะแต่ฝั่งมันหยุดนะฮะคนเมืองว่าแต่ฝั่งมันหยุด หรือว่าริมฝั่งมันพังบางทีบ้านที่อยู่ตรงริมฝั่งพังเป็นหลังๆเนี่ยถ้าดูข่าวเนาะน่าเอ็นดูเหมือนกันนะครับ ครับก็คงเป็นช่วงสุดท้ายแล้วแหละนะครับช่วงนี้วันนี้จะอู้มาเมินเนาะประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เป็นอย่างที่คิดว่า เป็นการเริ่มต้นก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะหาเพลงสักเพลงสองเพลงเนาะมาเปิดให้ คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับได้รับฟังนะครับก็เป็นเพลงเกี่ยวกับความรักนี่หรอนะฮะความรัก อย่างโมเนอร์นะฮะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ <laughs> ท่านที่ดูทาง YouTube ก็จะหาอยู่นะผมกำลังจะเลือกเพลงนะครับว่า เพลงที่คิดว่าจะเหมาะและจะเข้ากับบรรยากาศปัจจุบันนี้นะเอาอย่างดีความรักเหมือนยาขมนี่ก็เศร้านะมันเนาะ <laughs> นะครับเอาอย่างดีนะเอาความรัก เอาโลกแห่งความรักบอนะครับเนาะ โลกแห่งความรัก ลองฟังดูสักเพลงนะครับแล้วก็สักกรรมก็คงจะถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ
นะครับ ผมบอกว่าความรักเหมือนผีหลอกนะ แล้วเมื่อกี้คุณ
โอ้อันนี้มันใจเพลงสักกรรมน่าสมาเถอะครับเป็นเปิ้นอู้กันที
อะไรครับ
<laughs> นะครับเลือกผิดนะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันเป็นอย่างนะครับเอาใหม่นะครับโอ้ยุคนี้สมัยนี้สบายมากนะครับ เพลงเกี่ยวกับความรักนี่หรอนะฮะเปิ้นว่าจะอ่านนะครับเอาเพลงเนี้ยละกันนะครับ มันจะเศร้าสมุใดแล้วนะเอาเพลงความรักสีดำนะครับเนาะ ถ้าจะเป็นของไอเทียรี่เมฆวัฒนานะครับนักร้อง เพลงไทยสากลนะครับ
ความรักสีแดงคงร้อนแรง ดังไฟเผา ความรักสีขาวคงสวยราว
กันแล้วกันนะครับเนาะ
ดังเมฆา
เนื่องจากว่ามันเป็น YouTube ตัวเอาฟังจาก YouTube เลยกันแล้วกันเนาะ ความรักสีดำนี่นะครับเพิ่นว่าอย่างนั้นเนาะ ให้เทียรี่เมฆพัฒนานะครับ
ความรักสีแดง
ดูจากจอแล้วก็ดำคลึ
คงร้อนแรง
สมชื่อนะความรักสีดำมันมีภาพสักอย่างนะครับมีพื้นสีดำตัวหนังสือสีขาว
ดังไฟเผา ความรักส
ความรักีสีดำ
ขาว คงสวยราว ดังเมฆา ความรักสีฟ้า ยามที่กว่า ช่างน่าดู ความรักสีชมพู หมู่พฤกษา ล้วนดังมายา ความรักนั้นแท้จริงสีอะไร ใครจะตอบได้ไหม ความรักนั้นเป็นเชื้อไฟเผาไหม หรือเป็นหยดหนึ่งน้ำใส แต่ความรักสีดำต้องเจ็บช้ำอนิจจา จะจดจำไว้ว่า รักของข้า นี่มันสีดำ ความรักนั้นแท้จริงสีอะไร ใครจะตอบได้ไหม ความรักนั้นเป็นเชื้อไฟเผาไหม หรือเป็นหยดหนึ่งน้ำใส แต่ความรักสีดำ ต้องเจ็บช้ำ อนิจจา จะจดจำไว้ว่า รักของข้า นี่มันสีดำ จะจดจำไว้ว่า รักของข้า นี่มันสีดำ
ครับจบไปแล้วครับความรักสีดำไหมเนาะ ฟังเนื้อหาสาระแล้วก็เอ็นดูเนาะนะครับ ก็เป็นอย่างที่ ฮ้องว่า เป็น ความบ่ชื่นมื่นนะความบ่ราบรื่นของชีวิตครอบครัวชีวิตความรักชีวิตครอบครัวนะครับ ถ้าหลายท่าน ได้ติดตามข้อมูล เรื่องส่วนตัวของคุณเทอรี่กับแฟนเปิ้ลนะครับที่เป็นดารา ก็รู้สึกว่าก็บ่ค่อยราบรื่นนะครับเพลงนี้ที่จริงฮ้องก่อน <laughs> ครับก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับคนเฮาเนาะ มีความสมหวังมีความผิดหวังเป็นธรรมดานะครับ มีปัญหามีความบ่สบายใจบางทีจัดการด้วยตัวเองด้วยตัวเก่าบ่ได้ก็โทรมาครับนะศูนย์ปรึกษาปัญหาชีวิต Samaritan เชียงใหม่นะครับ ทาง โทรศัพท์นะคลื่นทางโทรศัพท์หมายเลขนะขอสุมาเถอะจะอู้คลื่นแล้วนะครับหมายเลขโทรศัพท์053นะครับ225977แล้วก็053 225 978มี2เบอร์นะครับโทรได้ทุกวันนะตั้งแต่เวลาทุ่มจนถึง4ทุ่มนะครับ ก็จะมีอาสาสมัครนะมีคนที่เข้าใจคนนะคอยรับโทรศัพท์อยู่นะครับ ก็เราทำอีมาตลอดนะครับก็มีคนโทรมาอยู่พอสมควรนะครับบางคนโทรมาแล้วก็สบายใจโทรมาได้ระบายโทรมาได้เล่าโทรมาได้ข้อคิด ได้อย่างปิกไปก็ไปจัดการปัญหาด้วยตัวเก่าได้นะครับคราวนี้รายการนานาสาระจาก Samaritan เชียงใหม่ก็คงถึงช่วงสุดท้ายนะครับ คงต้องนำรายการจากคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ คงปะกันอีกครั้งหนึ่งนะในครั้งต่อไปนะครับ ทางคลื่นวิทยุหรือทาง คลิปทาง YouTube ที่ผมได้ อัพขึ้นไปแล้วก็เผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆทางโซเชียลมีเดียนะครับ ครับวันนี้ รายการของเราคงต้อง ตะอีก่อนนะครับผมจะฝากเพลงสุดท้ายให้คุณฟังได้ฟังนะครับเป็นเพลงที่ถ้าท่านดูทาง YouTube ก็จะหันเนาะอยู่ทางบนสุด <laughs> ชื่อว่าเก็บตะวันนะครับประกันครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลัง เก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตน หนึ่งคนชีวิต แสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มั่นคงไว้ดัง